สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องสวนธนาพาเพลิน วันนี้เราจะมาดูโล่แสนซับจะเป็นยังไงไปชมกันเลย อันนี้ก็คือโล่เงินนะครับ ที่ทาง YouTube ส่งมาให้เรานะครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะ ทำขึ้นมานะครับ เพื่อจะขอบคุณแฟนๆช่องสวนธนาพาเพลินทุกท่านนะครับ ที่ให้การ
ติดตามเรามาตลอด
ที่ติดตามเรามาตลอดนะครับตั้งแต่ ต้นนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับก็ ทักทายนะครับให้กำลังใจกันมาด้วยดีเสมอมานะครับ เป็นเวลากว่า ปีครึ่งนะครับที่สวนธนาพาเพลินเริ่ม เปิดช่องมานะครับ ถึงวันนี้นะครับ ครบ 100,000 ซับนะครับ ทาง YouTube นะครับได้ส่งโล่เงินนะครับแบบนี้นะครับ ส่งมาให้เรานะครับเราก็ มาทำคลิปนี้เพื่อขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ ที่ให้การติดตามช่องสวนธนาพาเพลินมาตลอดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับก็มีคอนเทนต์ที่ หลากหลายนะครับ ก็เกี่ยวกับการทำเกษตรนะครับส่วนใหญ่ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เราได้ทำอยู่เป็นประจำทุกวันนะครับ เราก็ ทำงานไปนะครับแล้วก็เอากล้องมาตั้งนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมานะครับ ก็ บางช่วงที่มีเวลาสะดวกก็ ทำคลิปบ่อยนะครับ แต่บางช่วงก็ งานรัดตัวนะครับปีที่แล้วนะครับมีงานประจำด้วย ก็ อาจจะห่างหายไปบ้างนะครับแต่ก็ยัง มีคุณผู้ชมติดตามนะครับเรื่อยๆเพิ่มขึ้นจนครบ 100,000 ซับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในปี 2565 นะครับ เราก็ มีคอนเทนต์นะครับที่เรากำลังทำอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การปลูกเมล่อนญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งปลูกในโรงเรือนนะครับปลูกแบบปลอดภัยนะครับ ยังไม่ถึงขั้นอินทรีย์นะครับแต่เราก็ จะพัฒนาต่อไปนะครับคุณผู้ชมเองก็ติดตามนะครับให้กำลังใจแล้วก็ แบบไหนที่สามารถนำไปปรับใช้ใน แปลงของคุณผู้ชมได้ก็ ยินดีนะครับเราไม่มีอะไรปิดบังนะครับ แล้วก็ มีอีก หลายๆคอนเทนต์นะครับที่เราตั้งใจจะทำในปี 65 นะครับคุณผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อ เป็นกำลังใจแล้วก็อยู่ด้วยกันกับช่องของเราต่อไปนะครับ สำหรับ โล่เงินนะครับ อันนี้ ก็ ใช้เวลาในการขออยู่ประมาณเกือบ3 สัปดาห์นะครับ ก็ได้มานะครับ ก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่งมาจากทาง YouTube อเมริกานะครับ ข้างในกล่องก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับ แพ็คมาอย่างดีนะครับแล้วก็ จะมีการ์ดนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือเป็นกำลังใจนะครับ เป็นเหมือนโล่เป็นเหมือนรางวัลปลอบใจนะครับสำหรับคนที่ทำงานนะครับซึ่งเราก็ ตั้งใจทำนะครับ เราก็จะติดโล่เงินตัวนี้ไว้ด้านหลังเลยนะครับตรงนี้ซึ่งเป็นอาคารหอประชุมนะครับ เป็นทั้งที่อยู่เราด้วยนะครับตอนนี้แล้วก็เป็นอาคาร หอประชุมด้วยเวลาที่ มีคนมาศึกษาดูงานนะครับมีการจัดอบรมที่สวนนะครับตอนนี้ เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับเรื่องของการปลูกพืชมูลค่าสูงในโรงเรือนนะครับ เป็นศูนย์สพก.เครือข่ายของอำเภอพรเจริญจังหวัดบึงกาฬนะครับแล้วก็เป็นศูนย์บ่มเพาะ เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับยัง Smart Farmer ของจังหวัดบึงกาฬด้วยนะครับซึ่งก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมายหมุนเวียนกันตลอดทั้งปีนะครับ แล้วนอกจากนั้น ก็จะมี ประชาชนนะครับหรือผู้ที่สนใจในเรื่องของการเกษตรนะครับ ก็จะแวะเวียนเข้ามา ดูงานมาสอบถามมาพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ เราก็จะเอาโล่ตัวนี้นะครับ ติดไว้ด้านหลังเพื่อ บอกเล่าเรื่องราวนะครับที่เกิดขึ้นตั้งแต่สวนธนาตั้งมานะครับ การเดินทางของสวนธนานะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับ คนที่ทำเกษตรนะครับคนที่ อยาก มา ทำเกษตรพอเพียงนะครับสืบสานในเรื่องของศาสตร์พระราชานะครับ เราก็ จะให้ดูนะครับ เราทำแบบไหนเราเริ่มต้นยังไงนะครับไปแบบไหน นะครับ ก็เผื่อว่ามันจะมีประโยชน์ หรือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับท่านอื่นๆนะครับ แล้วเราก็จะเอารูปถ่ายนะครับตั้งแต่เริ่มต้นก่อตั้งสวนธนานะครับจนถึงปัจจุบัน กับกิจกรรมต่างๆ มาติดไว้รอบๆตรงนี้นะครับเอาไว้เป็นจุดเช็คอินนะครับแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สำหรับคนที่มา เยี่ยมชมสวนธนานะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้การ รับชมช่องสวนธนาพาเพลินมาด้วยดี เสมอมานะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ
<laughs> มันก็เหียนแต่ละ
เอาไว้เถอะนะ
นะครับ 3 2 1
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ โอ้ยพวกนี้กับพวกเราเนี่ย
เดี๋ยวมา
หลวงปู่เข็มมาแต่ประเทศใด